สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เรามาดูผลฟุตบอลโลก ปี สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้กันเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศ โดยที่เมื่อคืนที่ผ่านมา อาร์เจนตินาเอาชนะโครเอเชียไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยเกมนี้อาร์เจนตินาก็ได้ประตูจากจุดโทษของ ลีโอเนล เมสซี่ ในนาทีที่ สามสิบสี่ และฮูเลียน อัลวาเรส ในนาทีที่ สามสิบเก้า และ หกสิบเก้า ทำให้อาร์เจนตินาผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปก่อน ซึ่งอาร์เจนตินาก็จะไปรอพบระหว่างฝรั่งเศสกับโมร็อกโก ที่จะลงสนามแข่งกันในคืนนี้ค่ะ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในคืนนี้ เป็นคู่ที่สองในรอบรองชนะเลิศเวลาตีสอง ฝรั่งเศสจะพบกับโมร็อกโก ถ่ายทอดสดทางช่องวันหมายเลข สามสิบเอ็ด และ True Sport สอง และนี่คือผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของเมื่อคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลโลกคืนนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ